วันที่ 2 หลังจากหนีออกจากบ้านผู้ตะเวนหาที่พักรวบรวมตั้งสติจัดการรายละเอียดขั้นตอนว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดี วันนี้เริ่มกันที่เที่ยงคืนเลยค่ะจากบขสไม่เคยขึ้นแท็กซี่ผู้เลยรวบรวมความกล้าทั้งหมดออกไปถามแท็กซี่ค่ะ
ไปก็460
400เลยเหรอ
ครับผมเพราะมันไกลนะอีทวิวอยู่โน่น
หนูจับ Grab แค่100เดียวไม่ได้กดมิเตอร์เหรอครับ
มันไม่ครับผมมันราคานี้เลย100เดียวไม่ไปหรอกไกลไม่ใช่
หนูเรียก Grab ได้ไหมครับ
โอเคได้ครับ
จะชาร์จกู400ดีนะกูดู TikTok บ่อยนั่ง Grab มาลงเซ็นทรัลอีทวิว200 บาท เพื่อมาหาที่พักใกล้ๆนี้พักแล้วนั่ง Grab เข้าไปอีกเสีย 100 บาทพักแรกไม่มีห้องว่าง เสียค่า Grab อีก 90 บาทไปอีกที่พักหนึ่งที่ที่ 2 ก็ไม่มีห้องว่างอินอีกทีเที่ยงเลยต้องเสียค่า Grab อีกรอบที่ 3 อีก 90 บาทนี่ได้ห้องแล้วค่ะทุกคนดีใจมาก คือ Grab เข้าหนูได้ปะมาถึงกระเทยก็เปิดแอร์เลยเบอร์ 17คืออยากนอนมากพักนี้สะอาดดีค่ะ ได้มาในราคา 520 บาทเข้ามาก็เจอเตียงแล้วก็ห้องน้ำเลยเออนาอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน คือเหนื่อยล้ามาก อยู่บขสตลอดทั้งวันอยากอาบน้ำมากทุกคนขำตัวเองอ่ะมันดีใจอ่ะมันได้อาบน้ำมาทุกคนมันฟินอ่ะแล้วหน้ามันได้ล้างหน้าตี 4อาบน้ำเสร็จพุกก็รีบเข้านอนเลย6 โมงพุกก็ตื่นนอนไม่ค่อยหลับจะเครียดมากจริงๆนะตัดต่อคลิปจนเช้าคือตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทุกคนตอนนี้
มา 11 โมงพุกก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้า แล้วออกไปเช็คเอาท์ประมาณเที่ยงเอาเสร็จพุกก็นั่ง Grab ไปลงที่พักอีกที่หนึ่งที่จองไว้ เสียไปอีก 90 บาท นี่ต้องเช็คอินบ่าย 2เลยนั่งรอตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย 2 2 ชั่วโมงพ่อโทรมาอีกแล้ว คือตอนนี้พุเลือกที่จะไม่ติดต่อกับที่บ้านเลย คืออยากลองหางานทำหาที่พักที่นี่ให้มันได้ก่อน จะบอกว่าทุกข้อความหนูเห็นหมด หนูไม่เป็นไรแล้วตอนนี้หนูไม่สบายดี หนูมีความสุขมาก หนูมาทำงาน นี่ก็จะเป็นห้องพักที่ภูได้นอนคืนนี้ ก็จะเป็นห้องแล้วก็เตียงเลยเหมือนเดิมค่ะ เสียไปอีก 370 บาทภูง่วงมากภูเลยกะจะเงียบสักชั่วโมง2ชั่วโมง วันนี้จะต้องไปหาหอกันค่ะ ตื่นมาอีกที2ทุ่มคือร่างกายมันล้ามากตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนก็ไม่ได้นอน พอได้นอนปุ๊บก็ยาวเลย แล้วภูก็เรียก Grab อีก 215 บาท ไปหาของกินที่จตุจักรกับเพื่อนๆ
อีบ้าพวกนี้นะ มันทำกูร้องไห้เมื่อวานอีบ้าอีคนบ้าอีดำอีเตี้ย
เจอหน้าปุ๊บน้ำตาจะแตกอะทุกคนคือได้เห็นหน้าเพื่อนสนิทก็ฮิวใจมากเลยค่ะทุกคนมันซื้อของขวัญมาให้ด้วยของขวัญชิ้นแรกในปีนี้เดินเล่นที่จตุจักรหาของกินค่ะทุกคนจะบอกว่าหิวมาก ไม่ได้กินข้าวเลยนะ2วันเต็มๆทุกคนลดน้ำหนักด้วยแล้วก็ไม่ค่อยอยากกินด้วย
ซื้อข้าวยำไก่แซ่
ลาหิวหิวๆนะหาที่นั่งไม่เคยจะเจอ
ได้ที่นั่งแล้วก็นั่งกินข้าวกันค่ะทุกคน
Here is gonna be the first meal in Bangkok
คือฟินมากอะ
แบบคือหิวมากใช่ไหมแล้วได้กินข้าวอ่ะ get นะแล้วก็จะมา unpack นะคะ First gift birthday
โคมไฟ
ลองเปิดสิ
โคมไฟพระจันทร์บูรีวนาเฮียเหมือนพระจันทร์อุ้ยเทียนหอมเหรอ อ๋อแก้วกาแฟ
ได้เป็นแก้วกาแฟแมวดำของขวัญขึ้นบ้านใหม่เวอร์กินข้าวเสร็จพวกเราก็ไปเดินเล่นกันต่อค่ะทุกคนผู้ซื้อหนอนแมลงมาให้แพรกินดีแพรวิ่งหนี
เราเสื้อผ้าเหมือนแดกหนอนกำลังขึ้นอาหารนี่
ใช่
ข้าวบุกงา
ร้อนร้อนร้อน
เดินเล่นกันจนเมื่อยฝนใกล้ตกพอดีเลยซื้อเสบียงเราแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ Grab กลับที่พักอีก 170 บาท ใช้เงินดุจราชามากมาถึงแล้ว